อันนี้ สะพานข้ามคลองเอ้ยไม่ใช่ มันข้ามไปไม่ได้ รายละเอียดภาคเหนือนี่ดีเนาะ แบบมันเป็นแบบว่า รายละเอียดเล็กๆน้อยๆอ่ะ แบบทำกิมมิคแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ย เอามาดูไหมนี่ น่ารักเนาะ อันนี้จะเป็นถนนคนเดินนะครับเดี๋ยวจะพาเดินเข้าไปนะครับเป็นถนนคนเดิน ภูเก็ตคนเดิน ชื่อบ้านว่าบ้านเก็ตนะครับแล้วอำเภอปัวจังหวัดน่าน อันนี้จริงๆมันเป็นคลองนะครับที่ไหลมาจากนู่น คลองตรงนี้ อันนี้เป็นเขา จริงๆมันใหญ่มากนะครับมันลูกใหญ่มากซึ่งเราสามารถขึ้นไปดู วิวได้ตรงบนวัดนี้นะครับ มองไปเห็นวิวภูเขาน่าจะ พาโนรามาได้อะ โอเค เดี๋ยวไปดูตลาดกัน อันนี้ถนนคนเดิน ภูเก็ตคนเดิน
อ๋อบ่ได้ขายอะจ้ะ แค่นี้ เออลิ้นอีเออ
อันนี้คือ กระซิบรักมันลือโลก จะมีที่ วัดในตัวเมืองน่าน นี่ เขาทำน่ารักเนาะกิมมิกน่ารักดีอะนี่ เป็นตลาดเล็กๆนะครับอยู่ ข้างบนเนี่ยบันไดเนี่ยก็คือวัดเราสามารถเดินลงมาเล่นตรงนี้ได้ วัด ตลาดไม่ใหญ่มากนะครับแต่ว่า คือน่ารักอ่ะ มันเป็นบรรยากาศแบบน่ารักอ่ะ นี่ก็เดินลงมาจากวัดมาไหว้วัดวัด ภูเก็ต เป็นวัดภูเก็ตนะครับ ชอบตัวเนี้ย ไอ้ห้อยห้อยห้อยเหมือนกับโคมไฟนะ กลางคืนเขาเปิดไฟหรือเปล่า ภูเก็ต ถนนคนเดิน นี่ทางลงนะครับ สวยอ่ะ นี่วัด สามารถมาเดินเล่นดูได้นะครับ ถ้าใครแวะเวียนมาแถวปัว วัด ภูเก็ต อำเภอปัวจังหวัดน่านแล้วก็ถนนคนเดิน ตรงนี้นะครับน่าจะ ปิดเย็นๆไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คนน้อยแต่ก็ดีถ้าเป็นคนน้อยเพราะว่ามัน ปลอดภัยเราด้วย แต่ก็สงสารพ่อค้าแม่ค้าที่เขามาตั้ง ร้านซึ่ง คนก็ไม่ค่อยจับจ่ายมาเที่ยวกันเฉยๆ เท่าที่ดู ขึ้นไปดูวัดไหม มาไปพาไปดู นี่นะครับ ขึ้นมาเรียบร้อย นี่สแกนก่อนนะครับมีสแกนรักษาความปลอดภัยอย่างดี นี่ตลาดที่เราเดินมาเมื่อกี้ ตลาดที่เราเดินมาเมื่อกี้ โอ้ยเหนื่อยเหมือนกันเนี่ย อันนี้บริเวณวัดแล้วนะครับ บนวัดแล้วก็จะบรรยากาศก็จะประมาณนี้คนก็จะเยอะๆหน่อย นี่ วัดภูเก็ต กระซิบรักบรรลือโลก ตรงนี้ก็คือเป็น จุดชมวิวที่บอกเมื่อกี้ที่อยู่ข้างล่างนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวดูบริเวณตรงนี้ก่อน นี่ก็จะเป็นพระใหญ่ แล้วก็ โบสถ์ เดี๋ยว จริงๆสวยมากเลยครับ พอดีแสงมันอยู่นี่ มันย้อนแสง เดี๋ยวดูตามนี้ก่อน เดี๋ยวพาเข้าไปดู
อันนั้นไฟมันแรงอะค่ะมันก็ต้องอย่างนั้นแค่นั้นแหละเดือน 7อ่ะ เพราะว่าด้านบนมันจะเคลือบ
อันนี้วิว นี่มันเป็นพาโนรามาจริงๆนะ สวยมาก สวย นี่ข้างล่างที่เราไปมาเมื่อกี้ ไอ้ที่เป็นท่อตรงเนี้ย ตรงนี้ นี่ ท่อนี้ ปล่อยอาหารปลา ซึ่งอาหารปลาจะอยู่นี่ นี่อาหารปลา นี่เป็นท่อยาวลงมา นี่ก็เป็นปลา มีสองท่อ ฝั่งนี้ก็มี ในตลาดที่เรามาเมื่อกี้นะครับ ตลาดที่เรามาเมื่อกี้ นู่น ตรงนู้นก็ใช่ ฝั่งนู้นตลาดคนเดินนะครับ ไอ้สะพานตรงนั้นเห็นไหมสะพานตรงนั้น นี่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  สะพานตรงนี้ที่เราไปมาเมื่อตะกี้ นะครับ เป็นสะพานเหล็ก ตอนเช้าๆน่าจะหมอกน่าจะเต็มอ่ะ ชอบจัง ไปแล้วนะบาย